สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนมาทำตำข้าวโพดนะครับผมนะมาชมด้วยกันแล้วนะครับผมนะ หั่นข้าวโพดเรียบร้อยแล้วครับได้ข้าวโพดมาสองฝักเนาะข้าวโพด หวานสวีทนะครับเครื่องก็จะมีถั่วฝักยาว มะนาวครับผม พริกกระเทียมครับใส่ครกเลยนะครับผมเนาะ น้ำมะขามครับ มะเขือเทศครับแครอทครับ จะมีน้ำปลาน้ำตาลปี๊บกุ้งแห้งฝอยครับแล้วก็ถั่วลิสงป่นเนาะ จะมีขนมจีน ทานกับขนมจีนหนึ่งจานนะครับผมนะผักหัวจานก็จะเป็น นะครับจัดผักหัวจานแล้วเนาะหมดนะครับ มีมะเขือเปราะนะครับถั่วพูแตงกวานะครับ ถั่วยาวกระหล่ำปีแล้วก็ดอกอัญชันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามา เริ่ม ทำกันเลยครับผมนะ มาครับท่านครับผมถ้าใครสนใจนะครับตำข้าวโพดครับผม แซ่บๆกันเลยเนาะ รสชาติไม่เผ็ดมากนะครับผมใส่แครอทครับ มะเขือเทศครับ จะใส่น้ำมะขามนะครับผมนะ ใส่มะนาวหนึ่งลูกครับ เปรี้ยวหอมๆกันนะครับผมเนาะ ใส่กุ้งแห้งฝอยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลาครับ ขอคลุกเข้าด้วยกันก่อนเนาะ คลุกให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับผมเนาะ หอมๆมาเลยครับมาครับครับผม ชิมรสชาติเล็กน้อยนะครับ ใส่ข้าวโพดลงไปครับผม อย่าใช้มือเนาะไม่ถนัดครับผมเนาะ โอ้โหหอมๆกันเลยครับผมเนาะ เราปรุงแต่ที่เราไม่ต้องคลุกมากเนาะ ครับทุกท่านครับผมนะครับตำข้าวโพดครับแซ่บๆกันเลยครับผมนะ ท่านใดสนใจเมนูนี้เชิญครับผม ครับทานด้วยกันครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับผม โรยหน้าด้วยถั่วลิสงคั่วเล็กน้อยนะครับผมมาครับทุกท่านครับผม แซ่บๆไปเลยครับ ท่านใดสนใจเมนูนี้เชิญครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับผม มาครับทุกท่านครับผมนะ ตำข้าวโพดนะครับก็ทานกับขนมจีนเนาะ ผักสดหลากหลายกันเลยครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับเมนูนี้ แซ่บๆเลยครับตำข้าวโพดครับผม อร่อยอร่อยเลยนะครับผมนะแซ่บๆเลยครับมาครับทุกท่านครับผมนะมาทานกันเนาะ คลิปนี้ก็จบที่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมเนาะ สวัสดีครับ